ขออภัยด้วยนายท่าน เป็นเพราะว่าผมละเลยหน้าที่ทำให้นายท่านต้องรับมือกับผีสองตัวตามลำพังและตกอยู่ในอันตราย ผมยอมรับการลงโทษทั้งหมดเลยครับ ในการต่อสู้จริงน่าก็ต้องมีสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้อยู่แล้ว และพวกเราชนะได้ก็ดีแล้ว ไม่ต้องคิดมากหรอก แต่ว่าผมจะต้องชดใช้ความผิดพลาดและผมยินดีที่จะรับการลงโทษครับ ถ้างั้นฉันจะลงโทษนายด้วยการใช้วิญญาณผีร้ายทั้งสองตัวนี้ ช่วยปรุงอาหารให้ฉันทีนะ นายท่าน เอาบทลงโทษแบบนี้ก็แล้วกัน การต่อสู้จบลงแล้วงั้นหรอ การเคลื่อนไหวที่น่าสะพรึงกลัวก่อนหน้านี้ น่าจะเป็นผลมาจากการที่ทั้งสองฝ่ายใช้ท่าไม้ตาย ไม่รู้เลยว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง สองตัวนั้นมันคือผีดุร้ายเลยนะต่อให้ใช้พลังเต็มที่ก็คงจะไม่มีทางเอาชนะได้ง่ายๆหรอกนะ ถ้าพวกโจรเป็นฝ่ายชนะล่ะก็ ฉันไม่แพ้หรอกนะ จักรพรรดิเฟิงตู้ สิ่งที่อยู่ในมือของคุณคือ นั่นมันพี่ใหญ่และพี่สองไม่ใช่งั้นหรอ จักรพรรดิเฟิงตู้นี่คุณฆ่าผีดุร้ายไปถึงสองตัวเลยหรอ ใช่แล้วเอาละตอนนี้เรื่องทุกอย่างได้จบลงแล้ว ข้อห้ามได้ถูกยกเลิกแล้ว แย่แล้ว เกิดอะไรขึ้นกัน ปล่อยให้เป็นหน้าที่พวกเราเองเถอะ อักหนีเร็ว ตอนนี้พลังทั้งหมดกลับมาใช้ได้ปกติแล้วเราไปลุยกันให้เต็มที่เลยนะทุกคน เรื่องทั้งหมดนายท่านคิดไว้แล้วสินะครับ นายท่านนี่คืออาวุธหยินที่ฉันพบในรถไฟนี้ เหมือนกับที่คุณบอกไว้เลยสมบัตินี้มันมีผลในการระงับพลังของผีร้ายได้ ทำได้ดีมากเลย ตรวจพบสมบัติหยินระดับสูงกุญแจล็อกพลัง กุญแจล็อกพลังเลือกเป้าหมายล่วงหน้าจากนั้นให้ใส่กุญแจล็อกความแข็งแกร่งของเป้าหมายจะถูกลดลงหนึ่งระดับ หืม เรียนผู้โดยสารทุกท่านผู้บุกรุกทั้งหมดถูกกำจัดออกไปแล้วขอให้เดินทางกันอย่างปลอดภัย ในเวลาเดียวกันทางเราต้องขออภัยอย่างสุดซึ่งสำหรับความวุ่นวายทั้งหมดมีสาเหตุมาจากการป้องกันของรถไฟขบวน 44 ของเราไม่รอบคอบ เราจะให้อาหารกลางวันในรถไฟฟรีกับทุกๆท่าน ขอบคุณสำหรับความเข้าใจ อาหารกลางวันบนรถไฟดูเหมือนว่าพวกเขาจะใช้วัสดุและขยะในท้องถิ่นไม่ใช่งั้นหรอ คุณคือจักรพรรดิเฟิงตู้งั้นหรอ ฉันเอง ขอบคุณมากสำหรับการช่วยเหลือพวกเราไม่เพียงแต่คุณจะช่วยเราเท่านั้นนะแต่คุณยังช่วยผู้โดยสารทั้งขบวนเอาไว้อีกด้วย พวกเราในนามของขบวนรถไฟหมายเลข 44 เราขอบคุณมาก นี่คือวิญญาณของผีที่ตายแล้วและพวกมันควรจะเป็นของคุณนะครับ ถือว่านี่เป็นของขวัญขอบคุณจากพวกเราก็แล้วกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมไม่ขอปฏิเสธก็แล้วกันครับ ครั้งนี้ฉันเป็นหนี้คุณซะแล้วสิ ฉันสัญญากับคุณในนามของฉันเองว่าถ้าหากคุณมาหาฉันในอนาคตฉันจะพยายามช่วยคุณอย่างเต็มที่ ขอรับไว้ด้วยความยินดี แล้วก็ผมมีเรื่องบางอย่างอยากจะเตือนเจ้าของร้านลู่และผู้การรถไฟนะ อาวุธหยินที่โจรใช้เพื่อลดความแข็งแกร่งของคุณพวกมันจะต้องเลือกเป้าหมายเอาไว้ล่วงหน้า เพราะงั้น หมายความว่ามีการไตร่ตรองไว้ล่วงหน้าสินะ มันอาจจะเป็นแผนของกองกำลังขนาดใหญ่สินะ รถไฟกำลังจะถึงสถานีแล้ว จักรพรรดิเฟิงตู้ฉันต้องไปรายงานเรื่องนี้กับหอการค้าโดยเร็วที่สุดเริ่มจากการออกไปจากที่นี่ ในอนาคตหากคุณต้องการอะไรก็บอกฉันมาได้ทันทีค่ะ ผู้การรถไฟฉันมีอีกเรื่องที่อยากจะบอก มีเรื่องอะไรงั้นหรอครับ ฉันซื้อตั๋วนี้มาจากสถานีกระดูก แต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างตอนนี้ฉันอยากจะนั่งรถไฟไปยังสถานีปลายทางซึ่งนั่นคือสะพานในเหอ ไม่มีปัญหาครับเรื่องเล็กๆน้อยแค่นี้เราสามารถจัดการได้คุณเป็นผู้กอบกู้ขบวนรถไฟหมายเลข 44 ของพวกเรานะ ขบวนรถไฟหมายเลข 44 ให้บริการกับคุณโดยไม่มีเงื่อนไข คุณจะนั่งไปถึงสถานีไหนก็ได้แล้วก็พวกเราจะมีเตียงนุ่มๆกับอาหารอร่อยๆไว้คอยบริการด้วยครับ ที่สำคัญคือคุณไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินเลย ฉันยังต้องทำภารกิจใช้เงินของระบบให้สำเร็จซะด้วยสิ จักรพรรดิเฟิงตู้ในช่วงเวลาที่เหลือของการเดินทางเชิญตามผมไปที่ห้องที่หรูหราที่สุดในขบวนกันเถอะ หลังจากนั้นผมจะส่งอาหารที่ดีที่สุดไปให้กับคุณนะครับ จริงสิที่นี่น่ามีผู้โดยสารคนอื่นอยู่เยอะด้วยสิ ช่วยขยายตั๋วของพวกเขาให้ไปยังสถานีปลายทางได้ไหม จะทำยังไงดีกำลังจะถึงสถานีแล้วด้วยเราต้องจ่ายค่าตั๋วสินะ เราได้เห็นความแข็งแกร่งของพวกผู้คุมรถไฟแล้ว ถ้าไม่ยอมจ่ายค่าโดยสารละก็นะเรื่องนี้มันคงไม่จบง่ายๆแน่นอน พวกคุณคือผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วมาจากสถานีกระดูกใช่หรือเปล่า พวกเราซื้อตั๋วใหม่ได้ไหมคะเราอยากไปลงที่สถานีใดเหอ ใช่แล้วผมอยากจะซื้อตั๋วใหม่นะ มนุษย์เหล่านี้เหมือนกลุ่มก่อนหน้านี้เลยสินะถูกจำกัดด้วยกฎเกณฑ์และต้องบรรลุเป้าหมายบางอย่างแน่นอน พวกเธอสามารถสร้างตั๋วใหม่ได้และตั๋วหนึ่งใบคือ214หยวน214หยวนเลยงั้นหรอ จะจ่ายเป็นเนื้อหนังได้ไหม แต่ว่าพวกเธอน่าไม่ต้องจ่ายหรอกจักรพรรดิเฟิงตู้ขอให้เราช่วยจ่ายเงินค่าตั๋วเพราะอย่างนั้นพวกคุณไม่จำเป็นต้องเสียเงินหรอก เอาเลย เอาละละ แย่แล้วสิ มีใครมาหาฉันงั้นหรอ เขามาทำอะไรที่นี่ ผมเคยบอกว่าอยากให้คุณมาเป็นลูกศิษย์แต่เหมือนว่าผมจะประเมินคุณต่ำเกินไป มันคงจะดีมากที่พวกเราได้มาเป็นพี่น้องกันนะครับ ตราบใดที่คุณให้ผมใช้ทองแดงสีดำนั่นผมจะช่วยสร้างอาวุธหยินให้กับคุณเอง ชายคนนี้ไม่ได้สนใจเรื่องเงินแต่เขารักการตีเหล็กจริงๆและฉันดูออกว่าเขาเป็นช่างฝีมือ เรื่องอื่นช่างเถอะแค่มาทำสัญญากับฉันก็พอแล้ว จากนี้ไปฉันจะมอบวัตถุดิบต่างๆให้เองและรวมไปถึงสมบัติอื่นๆด้วย แต่ว่า นายได้เห็นทรัพยากรทางการเงินและพลังการต่อสู้ของฉันไปหมดแล้ว ถ้าจะมากังวลเรื่องที่ฉันจะบังคับให้นายหาเงินหรือสละชีวิตเพื่อฉันหลักก็ไม่ต้องกังวลเลย สิ่งที่ฉันเห็นในตัวของนายคือช่างฝีมือ เพราะงั้นนายมาร่วมเดินทางไปด้วยกันกับฉันเถอะ คำพูดของคุณน่าสนใจมาก แต่ผมยังกังวลอยู่เล็กน้อยเกี่ยวกับการสูญเสียอิสรภาพหลังจากทำสัญญากับใครสักคนหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าเอาเป็นว่า ฉันขอสัญญาว่าจะให้อำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกับนายเรื่องการหล่อหลอมและขัดเกลาอาวุธ นอกจากข้อกำหนดพื้นฐานฉันจะไม่บังคับอะไรนายหรอกนะ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือวัตถุดิบและเงินรวมไปถึงช่างฝีมือดีแบบนายยังไงล่ะ เรื่องนี้ฉันคิดว่านายกับฉันเราคงจะคิดเหมือนกัน อะโอ้ ชายหนุ่มคนนี้ใจกว้างซะจริงๆคนแบบนี้นี่แหละที่ฉันต้องการ ว่าแต่คุณไม่กังวลงั้นหรอว่าผมจะโลภหรือวางแผนอะไรเอาไว้ ฉันไว้ใจนาย ด้วยสัญญาควบคุมผีระดับสมบูรณ์แบบนี้ฉันไม่จำเป็นจะต้องกังวล ตกลงฉันจะทำสัญญา ผู้ควบคุมผีหลินอยู่ติงเหลียง ทางเลือกฉันถูกต้องจริงๆชายหนุ่มคนนี้เขาจริงใจและพูดกับฉันตรงๆเขาเป็นคนที่มีเหตุผลมากฉันเลือกถูกต้องจริงๆนายท่าน สัญญาจ้างติงเหลียงช่างฝีมือ ระดับผีดุร้าย พลังหยิน900พลังวิญญาณ 9,500 พลังพิเศษ หลอมละลายวิญญาณอสูรระดับกลางขั้นสอง แท่นตีเหล็กวิญญาณเลือดระดับกลางขั้นสอง มีดแกะสลักหยินเฟิงระดับกลางขั้นหนึ่ง ความสามารถพิเศษตรวจสอบและระบุวัตถุดิบต่างๆรวมไปถึงอาวุธหยิน สมกับที่เป็นช่างตีเหล็ก ความสามารถในการตีเหล็กของเขาแข็งแกร่งกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกนะ ติงเหลียงจากนี้ไปฉันขอฝากนายให้ช่วยจัดการวัตถุดิบต่างๆทีนะ ยินดีต้อนรับ ขบวนรถไฟหมายเลข 44 สิ้นสุดลงแล้วยินดีด้วยที่ท่านรอดชีวิต สถานีสะพานในเหอ ผู้รอดชีวิตคงเหลือทั้งหมด 8 คน หลังจากที่ต่อสู้กับผีดุร้ายหลายตัวและใช้อาวุธหยิน ที่มีทั้งหมดไปตอนนี้ฉันถึงขีดจำกัดแล้ว ด่านมือใหม่ได้ผ่านไปแล้วจากนี้คือโลกที่น่ากลัวอย่างแท้จริง ตอนนี้ฉันคงต้องพักผ่อนให้เพียงพอแล้ว ผู้มาใหม่กลุ่มที่ 5 ยังมีชีวิตอยู่อีกกี่คนมาคุยกันเถอะ เกมสยองขวัญของฉันคือการไปที่สวรรค์แห่งโลกใต้พิภพฉันคือผู้รอดชีวิตเพียงแค่คนเดียวจากทั้งหมด10 คนมันอันตรายมาก ฉันเจอผีดุร้ายที่ฆ่ามนุษย์ไม่เลือกหน้าและรอดชีวิตมาได้โดยบังเอิญ ฉันเองก็ได้เจอผู้ชายที่ชื่อหวนเทียนเขาปราบผีสัตว์และดูเหมือนว่าเขาจะสื่อสารกับสัตว์ได้ด้วย ต้องขอบคุณพี่ชายมังกรดำที่ช่วยชีวิตพวกเราทั้ง5คนในเกมสยองขวัญ ฉันได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งเขามีผีคอยช่วยเหลือด้วย ในเกมสยองขวัญฉันได้พบกับผีที่แข็งแกร่งแม้แต่ผีที่ทรงพลังมากที่สุดก็ยังไม่กล้ายุ่งด้วย เกมสยองขวัญ3เกมสำหรับมือใหม่ นั่นอันตรายแต่ก็เต็มไปด้วยโอกาสบางคนต้องเสียชีวิตอย่างน่าเสียดายและส่วนคนที่รอดมาได้ จะสามารถปลุกศักยภาพรวมไปถึงการควบคุมผีและมีอาวุธหยินด้วย จะมีคนใหม่ๆที่น่าสนใจโผล่มาหรือเปล่านะ การสนทนาฉันมีคำถามเป็นไปได้ไหมว่าจะมีผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงโผล่มาในการประเมินผู้เล่นใหม่ เกมสยองขวัญของเราอยู่บนรถไฟหมายเลข 44 และภารกิจของพวกเราคือการนั่งรถไฟไปจนสุดสาย ตอนที่เรามาถึงครึ่งทางมีองค์กรที่ชื่อหอการค้าชิงหมิง ได้ขึ้นมาจัดการประมูลบนขบวนรถไฟ และสินค้าทั้งหมดถูกประมูลไปโดยชายลึกลับซึ่งชื่อว่าจักรพรรดิเฟิงตู้ ไม่มีผีตัวไหนเลยที่ประมูลสู้เขาได้ และจู่ๆก็มีผีระดับดุร้ายโผล่ออกมาประมาณ10ตัว จากนั้นก็มีการต่อสู้เกิดขึ้นบนรถไฟ แถมพวกนั้นยังจำกัดความแข็งแกร่งของคนจากหอการค้าชิงหมิงได้ด้วย หลังจากนั้นจักรพรรดิเฟิงตู้ก็ลงมือสังหารผีดุร้าย3ตัวที่เป็นหัวหน้า หลังจากนั้นเขาก็บอกให้รถไฟยกเว้นค่าตั๋วให้ทุกคนที่เหลือ เรารอดชีวิตมาได้8คนทั้งหมดเป็นเพราะจักรพรรดิเฟิงตู้คนนี้แหละ ฉันอยากจะรู้ว่าจักรพรรดิเฟิงตู้คนนี้เป็นใครกันฉันอยากขอบคุณเขาจากใจจริง ไร้สาระชะมัดเลยแต่งเรื่องขึ้นมาซะได้ ที่นายพูดมานี่มนุษย์ทำได้หรือยังไง ฉันรับประกันด้วยชีวิตว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นจริงฉันเองก็รอดชีวิตมาได้เช่นกัน เขาไม่ใช่แค่ฆ่าผีดุร้ายได้เท่านั้นนะคะแต่ว่าเขายังควบคุมผีดุร้ายได้อีกด้วยนะคะ รถไฟหมายเลข 44 หอการค้าชิงหมิงเป็นกลุ่มที่มีชื่อเสียงมากในโลกของผีเป็นกลุ่มที่มีอำนาจมากทีเดียว ถ้าเรื่องนี้เป็นความจริงแถมยังมีผู้รอดชีวิตถึง8คนเรื่องนี้ตรวจสอบได้ง่ายๆเลยล่ะ จักรพรรดิเฟิงตู้นั่นมันพี่หลินไม่ใช่หรือยังไง ประมูลสินค้านับ10 ล้านและสังหารผีดุร้ายอีกหลายตัวพี่หลินแข็งแกร่งมากถึงขนาดนี้แล้วหรอ จะไปถามเขาตรงๆก็คงจะไม่ได้ด้วย ฉันเป็นพยานได้เลยว่าจักรพรรดิเฟิงตู้เป็นคนที่ร่ำรวยและแข็งแกร่งมาก พี่หลินไม่ติดต่อมาหาฉันบ้างเลยงั้นหรอเนี่ย ฮ่าฮ่าเจ้าพวกโง่ฉันเคยพบกับจักรพรรดิเฟิงตู้แบบออฟไลน์มาแล้ว ครั้งล่าสุดที่งานการแสดงสินค้าครั้งที่ 4 ของฟอรัมเขาขายเหรียญทองหยินคุณภาพสูงจำนวนหนึ่งให้ฉัน เขาฉลาดแถมยังใจดีมากเขาเป็นคนที่น่านับถือ ไม่แปลกเลยที่ชายที่แข็งแกร่งขนาดนั้นจะมีพลังในการฆ่าพวกผีดุร้ายได้ เลิกโม้ได้แล้วเจ้าบ้านนายนะพูดแต่อะไรไร้สาระอยู่ตลอด ในเมื่อพวกแกไม่เชื่อใจฉันล่ะก็งั้นฉันจะหาข่าวที่น่าเชื่อมาให้เอง จักรพรรดิเฟิงตู้เคยทำสัญญากับคุณไปเย่ทุกคนควรฟังที่เธอพูดดีกว่า แอดไปเย่ เฮ้อ หืม พวกเขากำลังคุยกันเรื่องของจักรพรรดิเฟิงตู้อย่างนั้นหรอ